Fin Fin books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ
รู้หรือไม่ว่าซอสมะเขือเทศและซอสพริกแบบบรรจุซองที่หลายคนเคยทานกันทั้งจาก KFC McDonald's Burger King Pizza Hut หรือแม้แต่น้ำจิ้มไก่ห้าดาว ที่กล่าวไปทั้งหมดล้วนมาจากบริษัทผู้ผลิตซอสและน้ำจิ้มรายเดียวกัน ที่ชื่อว่าศรีไทยเดลี่ฟู้ด ซึ่งเป็นบริษัทผู้ริเริ่มการผลิตซอสแบบซองเจ้าแรกในประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หรือเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้ว โดยคุณวันชัยรุ่งภูวภัทร ที่มาของธุรกิจนี้เกิดจากในช่วงเวลาที่คุณวันชัยทำงานเป็นเซลล์ขายสินค้าให้กับโรงแรมระดับ ห้า ดาวในกรุงเทพ วันหนึ่งมีฝ่ายจัดซื้อของโรงแรมท่านหนึ่ง เข้ามาถามคุณวันชัยว่า รู้จักน้ำตาลแบบซองหรือเปล่า เนื่องจากโรงแรมกำลังหาซื้อน้ำตาลซองขนาดเล็กสำหรับชงกับเครื่องดื่มเสิร์ฟร้อนเพื่อรองรับแขก คุณวันชัยได้ยินคำถามแล้วก็คิดในใจทันทีว่าเขาจะไปหาซื้อสินค้าแบบนี้ได้จากที่ไหน เพราะในตอนนั้นน้ำตาลซองในประเทศไทยแทบไม่มีบริษัทไหนทำออกมาจำหน่ายเลย พร้อมกับสังเกตถึงช่องว่างในตลาด เขาจึงตัดสินใจลงทุนซื้อน้ำตาลและเครื่องจักรทดลองนำน้ำตาลมาบรรจุซอง ส่งขายให้กับทางโรงแรมเอง เนื่องจากคุณวันชัยมองว่าหากเขาผลิตน้ำตาลซองได้สำเร็จ อย่างไรเสียทางโรงแรมก็ต้องสนใจซื้อสินค้าอย่างแน่นอน เพราะพวกเขามีความต้องการและกำลังซื้อรออยู่แล้ว ผลลัพธ์เป็นไปตามคาด เพราะผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อตอบตกลงรับซื้อสินค้าน้ำตาลซองที่เขาผลิตในทันที จากนั้นบริษัทก็กลายมาเป็นคู่ค้าน้ำตาลซองส่งให้กับทางโรงแรมแห่งนี้ รวมถึงโรงแรมอื่นๆในกรุงเทพด้วย เมื่อธุรกิจไปได้ดี คุณวันชัยจึงตัดสินใจลาออกจากงานและหันมาเอาจริงเอาจังกับธุรกิจนี้ โดยทีแรกเริ่มผลิตจากการเน้นเฉพาะน้ำตาลซอง แต่ต่อมาคุณวันชัยเริ่มพัฒนาระบบการผลิตในโรงงาน และขยายตลาดจากน้ำตาลซองไปสู่การผลิตสินค้าบรรจุซองอื่นๆ ตามคำสั่งผลิตของลูกค้า โดยมีตั้งแต่ครีมเทียม เกลือ พริกไทย ไปจนถึงซอสพริกและซอสมะเขือเทศ และนอกจากนี้ทางศรีไทยเดลี่ฟู้ดยังคิดค้นและพัฒนาสูตรซอสและน้ำจิ้มไก่สูตรลับของตนเองไม่ต่ำกว่า สี่สิบ สูตร รวมถึงบริษัทแบรนด์อาหารและขนมขบเคี้ยวในไทยที่จ้างให้ศรีไทยเดลี่ฟู้ดเป็นผู้ผลิตซอสแบบซองให้ และนำไปติดเป็นแบรนด์ของตัวเองเพื่อไปจำหน่ายต่อให้กับผู้บริโภคอีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศตรา Easy Taste ใน เซเว่น อีเลฟเว่น น้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยแบบซองและน้ำจิ้มไก่แบบขวดตรา ห้า ดาว ซอสมะเขือเทศแบบซองตราเด็กสมบูรณ์ ซอสพริกแบบซองที่บรรจุอยู่ในขนมมันฝรั่งแท่งกรอบคาวบี้ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังได้ขยายฐานลูกค้าไปยังตลาดต่างประเทศอีกด้วย โดยส่วนใหญ่เน้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เพราะมีวัฒนธรรมในการกินที่เหมือนกัน หลายคนอาจสงสัยว่าในเมื่อถนัดการผลิตซอสขนาดนี้ เขาเคยคิดที่จะมาผลิตซอสแบรนด์ตัวเองหรือไม่ คำตอบคือ คุณวันชัยคิดว่าการที่เขาจะทำแบรนด์ซอสเป็นของตัวเองนั้น เขาขอเลือกกลับไปทำในสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุด เช่นการทำซอสทำน้ำจิ้มให้ดีที่สุดดีกว่า เพื่อที่บรรดาคู่ค้าและผู้บริโภคจะได้เห็นว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการผลิตสินค้าด้านนี้จริงๆ จะเห็นได้ว่าจากจุดเริ่มต้นของการบรรจุน้ำตาลซองของที่ดูเหมือนจะธรรมดาในตอนแรก ถ้าจับมันมาต่อยอดและนำเสนอในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ก็สามารถกลายมาเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้หลักพันล้านต่อปีได้เหมือนกัน ตัวหนังสือในวันนี้จากลงทุนเกิร์ล
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ